สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide IT EP 38 นะครับสำหรับ Quick Guide IT EP นี้จะพาคุณผู้ชมมาใช้งาน Gemini โดยเชื่อมกับ Notebook LM นะครับ อัปเดตการใช้งานในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2569 นะครับ ก็ Gemini ครับสามารถที่จะเชื่อมกับ Notebook LM ได้แล้วนะครับ แทนที่เราจะแนบไฟล์เอกสารปกติทั่วไป เราสามารถเลือกใช้ Notebook LM ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะ add ไปยัง Gemini ได้แล้วนะครับ ซึ่งก็เพื่อการใช้งานที่ยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อเรา add Notebook LM เข้ามาใน Gemini แล้วเราใช้ Canvas ในการสร้างแบบทดสอบเอาไว้ทบทวนความรู้แบบ Interactive ซึ่งมีระบบตอบสนองตอบกลับได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยเป็นอย่างไรไปดูใน Quick Guide IT พร้อมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ gemini.google.com นะครับ gemini.google.com ครับ
Easy.
ท่านใดมีshortcut ทางลัดอยู่แล้วให้เปิด Gemini ขึ้นมาได้เลยครับ
New tab. G E M I I unselected. N I G O O E S O N Gemini. Google Gemini document.
ขอความช่วยเหลือจาก
Main landmark.
เข้ามาที่ Gemini แล้วกด Insert Space Bar เพื่อออกจากช่องป้อน prompt เลยนะครับ กด B boy
เปิดเมนูอัปโหลดไฟล์
จะเจอเปิดเมนูอัปโหลดไฟล์กด Space Bar
Button. Button.
ปิดเมนูอัปโหลดไฟล์
หลังจากนั้นคุณผู้ชมจะเลื่อนลูกศรก็ได้ หรือจะกดปุ่ม B boy เพื่อนำทางก็ได้นะครับ กดไปยัง
เพิ่มจาก
Google Photo.
นำเข้าโค้ด
Button. Notebook LM button.
Notebook LM กด Space Bar
เพิ่ม
Notebook dialog.
ยกเลิก
Button.
ก็จะขึ้นเมนูเพิ่ม Notebook Dialog นะครับ ก็กดแท็บมาครับ
ล่าสุด
List.
คู่มือการใช้
ผมก็จะอยู่ที่ล่าสุดครับ
ตะลุยคู่มือตะลุยคู่มือการใช้งาน และแผนบริการ
Gemini.
3 ฉบับ
คู่มือการใช้งานและแผนนะครับ
คู่มือการใช้
Gemini
เพิ่ม
Button.
3 ก็จะแท็บมาที่เพิ่ม โดยเราต้องการเพิ่มโน้ตบุ๊กไหนให้เรา Enter ที่โน้ตบุ๊กนั้นนะครับ เพิ่มหลายโน้ตบุ๊กก็ได้
Main landmark.
ผมก็จะกด Space Bar เพิ่มเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นครับ เขาจะมาโฟกัสอยู่ในช่อง
ออนพรอมที่
ป้อน prompt ใช่ไหมครับ กด Insert Space Bar ออกจาก focus mode เลย จากนั้นกด B boy ไปหาเครื่องมือครับ
เปิดเมนูเครื่องมือ
Button.
เครื่องมือกด Space Bar
Deep research.
เลือก Canvas นะครับ กดตัว B boy ไป
สร้างวิดีโอสร้างรูปภาพ
Canvas toggle button.
Canvas Button กด Space Bar
Main landmark.
เรียบร้อยครับ เราเปิดเครื่องมือโดยใช้ Canvas เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราป้อน
Tie.
prompt ผมก็จะป้อนพร้อมง่ายๆนะครับ
สร้างเกมเพื่อเสริมความเข้าใจในเรื่องนี้หน่อย
สร้างเกมเพื่อเสริมความเข้าใจในเรื่องนี้หน่อย ผมป้อนพร้อมเรียบร้อย ยังไม่กด Enter ครับ กด Insert Space Bar ออกมา กดตัว B boy ไปดูโหมด
เปิดเมนูเครื่องมือยกเลิกการเลือก เปิดตัวเลือกหมดส่งข้อเปิดตัวเลือกหมด
Group. Grouping.
การคิด
Button.
อันนี้เป็นโหมดการคิดนะครับสำหรับแบบฟรีจะใช้งานได้ 5 ครั้งนะครับ
ส่งข้อความ
Button.
ผมก็จะใช้โหมดการคิดนี่แหละนะครับ กด Space Bar ส่งข้อความได้เลย กดตัว B boy มาหาปุ่มนี้นะครับ
ออนพรอมที่นี่
Edit multi-line.
มาเขียนหรือสร้างไปด้วยกัน
Gemini.
กำลังพิมพ์
Gemini.
ตอบแล้วเรามาทดลองเล่นเกม
Button.
เรามาทดลองเล่นเกม
Gemini.
3
Master Challenge.
โอ้โห ผมพร้อมสั้นๆไปว่า
สร้างเกมเพื่อเสริมความเข้าใจในเรื่องนี้หน่อย
สร้างเกมเพื่อเสริมความเข้าใจในเรื่องนี้หน่อย เรามาดูชื่อเกมกันนะครับ
Heading level.
ฟัง
Button. Button.
เรามาทดลองเล่นเกม
Gemini.
3
Master Challenge.
Gemini 3 Master Challenge นะครับ ชื่อเกม
เพื่อทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับโหมดการใช้งาน และแผนบริการต่างๆของ
Gemini.
ผมก็จะกด H ฮ่องกงมาเรื่อยๆ พอมาเจอเกม Gemini 3
Heading level.
1
Gemini.
3
Master Challenge Rocket.
ก็จะมาที่ Heading Level 1 นะครับ Gemini 3 Master Challenge
คุณรู้จัก
Gemini.
3 ดีแค่ไหน มาทดสอบกัน
Robot. Heading level.
2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ คุณต้องเลือกโหมดหรือแผนบริการที่ถูกต้องตามสถานการณ์ที่กำหนดให้ครบ 10 ข้อ
Button.
เริ่มเกมเลย
Button. Google Gemini document.
เอาละครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ
คะแนนสู่ข้อที่ 1 คะแนนข้อที่ 1 10 คะแนน
Slash.
0
Heading level.
3 คุณต้องการให้
AI.
ช่วยสรุปอีเมลขนาดยาว 5 ฉบับให้เหลือใจความสำคัญสั้นๆ โดยเน้นความไวสูงสุด
Heading level. Button fast. Heading level.
3 ควรใช้โหมดใด
Button fast.
รวดเร็ว
Button thinking.
การคิด
Button pro. Out of frame. Frame button. Button fast.
รวดเร็ว
ผมจะลองตอบว่า fast รวดเร็ว
Heading level. Button fast.
รวดเร็ว
Button button.
ถูกต้อง
Sparkles.
หมด
Fast.
เหมาะสำหรับงานสรุปสั้นๆ และงานที่เน้นความไวค่ะ
Button.
ข้อถัดไป
Button. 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 Heading. Heading level. Heading level.
3 ควรใช้โหมดใดคะแนน
Heading.
1 ข้อที่ 2 10 คะแนน
Slash. Heading level.
3 คุณกำลังเขียนโค้ด
Python.
ขั้นสูงเพื่อจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และต้องการคำแนะนำที่แม่นยำที่สุด
Heading level.
3 ควรใช้โหมดใด
Button. Button. Button pro.
โป
Pro button.
ต่อไป
ถูกต้อง
Button.
ข้อถูกต้อง
Sparkles.
หมด
Pro.
ใช้โมเดลขนาดใหญ่ที่สุดเหมาะกับงานเขียนโค้ดขั้นสูงและงานวิจัยเชิงลึกค่ะ
เรียบร้อยนะครับ ก็ทดสอบให้คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าการโต้ตอบแบบ Interactive เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่างจากการทำ Google Form ตรงที่ว่าถ้าเราตอบคำถามใน Google Form เราต้องรอตอบเสร็จส่งเรียบร้อยใช่ไหมครับ ถึงจะดูผลว่าเราได้คะแนนไหม แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรในกรณีที่ผู้ทำแบบทดสอบหรือแบบ Google Form นะครับ เปิดให้เราดูข้อมูลได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการโต้ตอบแบบ Interactive โดยใช้ Canvas Gemini เนี่ย เราก็จะดูข้อมูลที่ถูกต้องได้เลย เป็นกิจกรรมที่จะช่วยเราในการทบทวนความรู้ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ต้องนั่งอ่านหนังสือนั่งอ่านแต่เนื้อหาอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำอะไรกับข้อมูลได้มากขึ้น ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการใช้งาน Gemini ซึ่งวันนี้เชื่อมกับ NotebookLM ได้แล้ว Quick Guide IT นำมาบอกเล่าแล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานให้กับคุณผู้ชมได้รับชม แล้วก็นำไปใช้งานกันในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ